สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้มาแกะกล่องสุ่มน้อง Baby Three คอใหม่กันค่ะ อันนี้จะเป็นคอตรุษจีนนะคะ คอนี้น่ารักมากๆ ปอยก็เลยสั่งมาสองกล่องเลยค่ะสำหรับพิกัดปอยจะใส่ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปนะคะ มาดูที่ตัวกล่องกันก่อนเลยค่ะ ตัวกล่องน่ารักมากๆนะคะ สำหรับคอนี้จะมีทั้งหมด แปด แบบกับอีกสอง secret นะคะ จะมีน้องแมว น้องปลา น้องงูผู้หญิง น้องกระต่ายส้ม น้องงูผู้ชาย น้องกระต่ายอาหมวย น้องกระต่ายลูกพลับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นน้องโคมไฟค่ะ ส่วน secret จะเป็นน้องกระต่ายฮ่องเต้ แล้วก็กระต่ายฮองเฮานะคะ สำหรับตัวที่ปอยอยากได้คราวนี้ก็จะเป็นพวกน้องกระต่ายค่ะ มีกระต่ายส้ม กระต่ายอาหมวย กระต่ายลูกพลับนะคะ เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่าปอยจะได้เป็นตัวไหน อันนี้ปอยสั่งเป็นกล่องใหม่ยังไม่แกะมาลุ้นเองสองกล่องนะคะ มาดูที่กล่องแรกกันก่อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ตัวซองจะเป็นแบบนี้นะคะ อุ๊ย น้องตัวแรกที่ปอยได้มาจะเป็นน้องปลาแดงนะคะ อันนี้ไม่ใช่ตัวที่เล็งไว้แต่ก็น่ารักดีค่ะ น้องมีกลิ่นหอมด้วยนะคะ กลิ่นหอมทะลุถุงออกมาเลยค่ะ สำหรับน้องปลาแดงที่ปอยได้จะเป็นหน้าผากสีม่วงนะคะ ปากเป็นปากแมว แล้วก็แก้มจะเป็นรูปดอกบ๊วยกับส้มค่ะ นี่เป็นหน้าใหม่น่ารักมากเลยนะคะ ตากลิ้งสามร้อยหกสิบองศาค่ะ หัวน้องจะเป็นน้องปลาแบบนี้ตัวจะเป็นสีแดงนะคะ แล้วก็มีสายห้อยแบบนี้ค่ะ ไซส์จะเป็นไซส์เดียวกับ Baby Three มาการองนะคะ เป็นไซส์เล็กค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายกับขวาก็มีที่คล้องสายแยกด้วยนะคะ นี่ค่ะ น้องปลาก็น่ารักดีนะคะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องปลาแดงนะคะ นี่ต่อมาเดี๋ยวมาดูที่กล่องที่สองกันเลยค่ะ มาลุ้นกันนะคะว่ากล่องที่สองปอยจะได้เป็นน้องตัวไหน นี่ค่ะสำหรับกล่องที่สองปอยได้เป็นน้องกระต่ายส้มนะคะ ได้น้องกระต่ายตัวนี้ดีใจมากๆเลยค่ะ หน้าของน้องที่ได้ก็จะเป็นหน้าผากสีเหลือง ตาร้องไห้ ปากอมข้าว แก้มจะเป็นรูปเหรียญจีนแบบนี้นะคะ เป็นหน้าใหม่น่ารักดีค่ะ น้องกระต่ายส้มจะใส่ชุดมาเป็นผ้าพันคอแบบนี้นะคะ แล้วก็มีกางเกงค่ะ น่ารักมากนะคะ ส่วนที่หูน้องจะมีติดโบสีแดงไว้ด้วยค่ะ สองข้างเลยนะคะ หัวน้องจะเป็นลูกส้มแบบนี้ค่ะ ก็มีสายห้อยนะคะ ตัวนี้น่ารักถูกใจมากๆเลยค่ะ น้องกระต่ายส้มตัวนี้ ตั้งแต่แรกที่ปอยเห็นภาพโปรโมทน้องปอยก็ชอบเลยนะคะ มี custom น้อง Baby Three ไซส์ วี สาม เป็นรูปน้องส้มอันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเทียบให้ดูนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นน้องกระต่ายส้มที่ปอยเคย custom เอาไว้นะคะ จะเป็นคนละไซส์กันแบบนี้ค่ะ น่ารักมากๆนะคะ ดีใจมากๆที่ได้ตัวนี้ค่ะ ทีนี้มาดูที่การ์ดของน้องกันนะคะ อันนี้จะเป็นการ์ดของน้องกระต่ายส้มนะคะ สำหรับน้องคอตรุษจีนอันนี้น่าจะเป็นไซส์เดียวกับมาการองนะคะ เป็นไซส์เล็กค่ะ สามารถเปลี่ยนหน้าได้กับมาการอง หรือว่า วี สาม มินิ คอแมลง คอแมวเศรษฐีอะไรพวกนี้ได้นะคะ เดี๋ยวปอยจะสาธิตเปลี่ยนหน้าให้ดูค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวปอยจะลองเปลี่ยนหน้ากับน้อง วี สาม มินิอันนี้นะคะ อุปกรณ์ก็เหมือนเดิมค่ะ เป็นช้อนสั้นนะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนหน้าเป็นตากลิ้งแล้วก็น่ารักดีเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวต่อมาปอยจะลองเปลี่ยนชุดให้น้องดูด้วยค่ะ สำหรับตัวผ้าพันคออันนี้ก็สามารถถอดออกได้ง่ายนะคะ ปอยจะลองเปลี่ยนให้น้องใส่ชุดของ วี สาม มินินะคะ นี่ค่ะ เปลี่ยนใส่ชุดกระโปรงแล้วจะเป็นแบบนี้นะคะ ดูน่ารักดีมากๆเลยค่ะ สำหรับคอตรุษจีนอันนี้แกะมาก็ถูกใจมากๆนะคะ น่ารักทั้งสองตัวเลยค่ะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe ช่อง YouTube ของปอยเอาไว้นะคะ แล้วจะมีคลิปใหม่ๆมาให้ติดตามกันอีกเรื่อยๆเลยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่นะคะ